รางวัลทองคำมูลค่า ศูนย์จุดแปด มิลลิกรัมนะคะ
ถ้าคิดเป็น
ราคาเยอะนะคะคุณครู
ถ้าคิดเป็นตังค์เนี่ย อ่านักเรียนพร้อมแล้วค่ะคุณครูแทน
อ่า อ่าสงสัยอยากเต้นเร็วอยากเต้นแล้วนะคะพี่ปสามทับสองของเรานะคะไม่รอช้าค่ะขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
การแสดงชุดนะคะโชว์วงมักม่วนโดยคุณครูชุตินันท์ขุนประเสริฐหรือว่าคุณครูน้ำขิงของเรานั่นเองค่ะ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี เก็บฟ้ามาสานถักทอด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อุ่นอุ่น ก่อนนอนคืนนี้ ให้เสียงใบไม้ ขับกล่อมเป็นเสียงดนตรี คอยกล่อมให้เธอฝันดีดี ให้เธอเคลิ้มไป
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ อลังการมากเลยนะคะ
ตื่นเต้นเร้าใจทุกจังหวะเลยค่ะ
คุณครูอยากเต้นด้วยเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ สมกับเป็นพี่ป สามจริงๆเลย ครูอยากเต้นด้วยเลยนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ
ไปแล้วไปด้านข้างก่อน